สวัสดีค่ะ มาพบกับคริสตันในรันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพากันมาเจาะลึก การดูดวงครั้งที่4นะคะเดี๋ยวเรามาเชิญพบกับลูกค้าชื่อคุณบีได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณบีได้มาดูดวงกับอาจารย์ปุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจพี่เขามากค่ะ
เหรอคะแล้วเคยดูที่ไหนมาก่อนบ้างไหมคะ
เคยค่ะ เคยมาดูแต่ว่าไม่มีใครพูดบอกโดยเหมือนพี่เขาอะ
อ๋อแล้ว ดูวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกทำให้เรารู้ว่าต้องแก้ไขแบบไหนอะค่ะ
อ๋อ
เราจะกลับไปทำตาม
อ๋อค่ะก็รู้สึกดีขึ้นได้มาดูกับอาจารย์ปุ๋มแล้วนะคะก็ยังไงวันนี้คริสตันอยากให้ พี่บีทำเครื่องหมายให้กับอาจารย์นิดนึงการันตีให้อาจารย์นิดนึงนะคะได้ไหมคะถ้าวันนี้คริสตันจะให้ เรียกว่าให้คะแนนกับอาจารย์ปุ๋มการันตีเนี่ยค่ะพี่บีจะให้คะแนนกับอาจารย์ปุ๋มการันตี จาก100เนี่ยให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้100เต็มเลยค่ะ และอยากเชิญทุกคนมาแก้กรรมกับพี่กลุ่มเขา
อ๋อให้100
เพราะว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือแก้ไม่ได้ เราต้องให้คนที่มองเห็นแก้ให้เรา
อ๋อค่ะวันนี้ยังไงก็ขอให้พี่บีช่วยทำเครื่องหมายการันตีกับให้อาจารย์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ